คราวนี้คำถามนะครับถ้าเราคำนวณมาได้เท่านี้นะครับ เกิดเราหาไม่ได้นะครับ เราจะเลือกสมมุติมันมีให้เลือกนะครับคือเลือกอันนี้เราต้องตอบคำถามส่งนะครับเป็นการบ้านนะครับให้เราเลือกระหว่าง50มันมี55สมมุตินะครับ55โอห์มอีกอันนึงมีอยู่45โอห์ม คำถามก็คือว่าจะเลือกอันไหนใส่เข้าไปในนี้ถ้า 51.28 ไม่มีเขามีแค่45กับ55จะเลือกขนาดเท่าไหร่ใส่ลงไปในนี้ ขอเหตุผลด้วยนะครับว่าทำไมเลือก55หรือถ้าใครเลือก45ก็ขอเหตุผลด้วยนะครับตอบเป็นคำถามแล้วส่งมา ที่เมลนะครับที่เมลโอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับมาดูต่อ อันนี้เป็นการบ้านอันที่1แล้วนะครับส่งมา ต่อไปเรามาดูต่อว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้มันมีย่านเดียวถูกไหมถ้าเราจะทำเป็นระยะหลายย่านทำไงล่ะครับก็ไม่ยากใช่ไหมครับทำเป็นหลายย่าน R เรามี RSC ตัวนี้นะครับ ทำเป็นหลายย่านใช่ไหมเราก็ต่อตรงนี้ขนานเข้ามาย่านที่1ถูกไหมครับ ย่านที่2ถูกไหมครับ ย่านที่3นะครับ อาจจะมีกี่ย่านก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตั้งชื่อเป็น RS H1 RS S2 RS H3 เป็นย่านที่3นะครับเป็นอันนี้เราก็ใส่สวิตช์เลือกนะครับนี้เราก็ต่อจุดออกไปเป็นขั้วของมิเตอร์นะครับเป็นขั้วบวก ด้านนี้เราก็ต่อไปเป็นขั้วลบเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จ้ำลงมาเพื่อมาทำเป็นตัวสวิตช์เลือกเห็นไหมครับ เพื่อเป็นตัวสวิตช์เลือกนะครับแล้วก็บิดลูกบิดเอานะครับจะเอาย่านไหนเราก็บิดบิด นะครับเหมือนกับมิเตอร์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเครื่องวัดที่มันเป็นหลายย่านวัด นะครับ คราวนี้ คำถามนะครับคำถามข้อที่2ของวันนี้นะครับข้อที่2ก็คือว่า เครื่องวัดแบบนี้เนี่ยที่เราต่อขนานกันไปเรื่อยๆเนี่ย มันมีข้อเสียอะไรนะครับมีข้อเสียอะไรนะครับ ให้ตอบคำถามนะครับเครื่องวัดชนิดนี้มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ข้อเสียมันคืออะไรนะครับเป็นคำถามข้อที่2ที่เราจะต้องตอบนะครับ เอาละครับคราวนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันมีข้อเสียเยอะแยะเลยนะครับ ข้อเสียเราก็มาดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องสรุปอีกทีนะครับอันนี้ พอดีมันจะต้องเรื่องต่อไปมันต้องสอนละ นะครับข้อเสียมันก็คือเห็นไหมตอนที่เราไม่รู้ว่ากระแสในวงจรเป็นเท่าไหร่เนี่ยปกติแล้วเราจะต้องตั้งย่านสูงที่สุดเอาไว้ถูกไหมครับสมมุติว่าย่านตรงนี้10 แอมป์เราตั้งสูงไว้แล้วนะครับอันนี้1แอมป์นะครับอันนี้100ไมโคร นะครับ10 แอมป์นะครับ เราก็วัดปรากฏว่าเข็มมันบ่ายเบนไป ขึ้นมานิดเดียวนะครับขึ้นมานิดเดียว ซึ่งมัน ประมาณการได้ว่าประมาณ 0.8 แอมป์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามีย่านอะไรอยู่ มีย่าน 1 แอมป์เราบอกว่าถ้าเราบิดมาย่าน 1 แอมป์ตรงนี้เลยนะครับ บิดมาตรงนี้ เข็มมันก็จะได้เต็มสเกลเพื่อให้ค่าผิดพลาดสัมผัสมันลดลงถูกไหมครับ บนสเกลเนี่ย ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าตอนที่เราเลื่อนลงมาเนี่ยเห็นไหมบาร์ที่มันสัมผัสกันอยู่ตรงนี้กับตุ่มตรงนี้นะครับ มันหลุดออกพอหลุดออกปั๊บไอกระแสที่เราวัดอยู่มันไหลเข้าไปในมิเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ มันไหลเข้าไปในมิเตอร์ เพราะนั้นมิเตอร์มันก็พังนะครับ ไหลเข้าไปเท่าไหร่เลย ไหลเข้าไป 0.8 ตามที่เราอ่านได้นี่ ตรงนี้มันต้องการแค่ 50 ไมโครไม่ต้อง 0.8 แอมป์มันเข้าไป มิเตอร์ก็พัง นี่คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2พอเราดูวงจรปิดของมันเนี่ยเป็น loop อย่างเงี้ยนะครับ ย่านแรก หรือเราเลื่อนมานี้ loop เนี่ย เพราะนั้นในแต่ละ loop เนี่ยความต้านทานในวงจรของ loop เนี่ยมันไม่เท่ากันพอมันไม่เท่ากันปั๊บในระบบหน่วง ระบบ damp เนี่ยมันก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งเวลาออกแบบมันจะออกแบบยากนะครับในระบบ damp นะครับ เพราะนั้นแบบนี้เนี่ยเราจึงไม่ค่อยนิยมกันนะครับ เขาก็จะมีแบบใหม่ เขาเรียกว่าเอาความต้านทานทั้งหมดแต่ละย่านเนี่ยมาต่อขนานเข้าด้วยกันนะครับ มาต่อขนานเข้าด้วยกันเรามี moving coil 1 ตัวนะครับ นี่มี RSC เพื่อลดผลอุณหภูมินะครับ แล้วก็ต่อมาเลย เอาแต่ละตัวมาต่ออนุกรมเข้าด้วยกันก่อนนะ มี 3 ย่านแล้วก็ต่ออนุกรมเข้าไป ตัวที่1ตัวที่2นะครับ แล้วก็ตัวที่3นะครับ ต่ออนุกรมกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ย่านนะดึงออกมาเป็นย่านเนี่ยดึงออกมาเป็นย่านนะครับ อันนี้ก็เป็นย่าน อันนี้ก็เป็นขั้วหนึ่ง แล้วเราก็ใส่สวิตช์เลือกเห็นไหมครับ ใส่สวิตช์เลือกก็บิดเอาเป็นย่านย่านนะครับ ตรงนี้คือ RM ถูกไหมครับ ตรงนี้คือ RSC นะครับ เราตั้งชื่อย่านนี้เป็นย่านแรก เป็นย่านที่1นะครับ เป็นย่านที่ 2 ชั้นตัวที่ 2 แล้วก็ชั้นตัวที่ 3 นะครับ โอเคไหมครับ นี่เป็นย่านที่1นะครับ เราก็สมมุติเป็น I1 ละกันตัวนี้ ตัวนี้เป็นย่านวัดตัวที่ 2 เป็นย่านวัดตัวที่ 3 นะครับ โอเคไหมครับ นะครับ กระแสก็จะไหลออกด้านนี้ถูกไหมมันเข้ามาทางด้านนี้ออกมาด้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราให้เป็น I ที่ถ้าเป็นย่าน 3 ก็ต้องเป็น I 3ถูกไหมครับ คราวนี้จะเห็นว่าเราบอกว่ามีกระแสไหลเข้าไปใน moving coil สมมตินะ IM ตัวนี้ moving coil มีค่าเท่าหนึ่งเท่าเดี๋ยวเราค่อยบอกนะครับ เป็น IM นะครับ กระแสที่ไหลเข้า moving coil นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ทำได้โดยนะครับ อันนี้เราไม่รู้อะไรเลยเนี่ย เราจะต้องหา ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องใช้วิธีการขจัดตัวแปรมันเยอะมาก อันนี้เราจะใช้วิธีของ Arton shunt นะครับ อันนี้เขาเรียก Arton shunt นะครับ ครับ R ต้นชั้น คราวนี้วิธีนี้เราจะใช้วิธีที่แบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ ยุบตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้รวมกันไปเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นรูปแบบนี้นะครับ มี R ตัวนี้ 1 ตัว นะครับ ตัวนี้คือ RM บวกกับ RSC นะครับ ยุบ 3 ตัวนี้รวมกันนะครับ ยุบ 3 ตัวนี้รวมกัน เราก็ตั้งชื่อนะครับ เราบอกว่าจากจุดนี้นี่เราวัดได้เนี่ยเป็นความต้านทานตั้งชื่อเป็น RN1 นะครับ ถึงจุดนี้ จุดนี้นะครับ เป็น RN2 ทั้งหมดเลย 3 ตัวรวมกันเราตั้งชื่อเป็น RN3 นะครับ RN3 ตอนนี้เราบอกว่าเราจะหาย่านนี้ก่อน ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเท่าไหร่ก่อนนะครับเราดู I3 ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ ตัวนี้ก็ ยุบรวมกันแล้วก็ตั้งชื่อมันเลยเป็น RN อะไรไปแล้วครับ RN3 นะครับ RN3 เพราะนั้น closed loop ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ damp นะครับ ตัวนี้ก็เป็น I อะไรแล้วครับ I3 นะครับไหลเข้าไปตรงนี้เป็น IM ตัวนี้เป็น IN3 ถูกไหมครับ IN3 นะครับ คราวนี้เรามาดู ว่าจะหายังไงนะครับแต่ละตัวนะครับ เราตั้งชื่อในลูปนี้เป็น RS นะครับทั้งลูปเนี่ย3ตัวเนี่ยนะครับ ในวงจรเราเห็นว่า RS เนี่ยเรามีค่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ RM บวกด้วยไล่มาเรื่อยๆใน closed loop อันนี้นะครับ บวกด้วย RSC บวกด้วย RN 3 ถูกไหมครับ นะซึ่งคราวนี้เราดูแรงดันตรงนี้กับแรงดันตรงนี้มันเท่ากัน แล้วก็ตั้งสมการเลยนะครับ แรงดันตรงนี้หาไงครับเนี่ยแรงดันตรงนี้ นะครับ หาไงก็เป็นกระแส IM ถูกไหมครับ IM นะครับ คูณด้วย RM บวกกับ RSC นะครับ เท่ากับแรงดันส่วนนี้นะครับ เท่ากับแรงดันข้างล่างก็เป็น I shunt ใช่ไหมครับ คูณกับ RN 3ถูกไหมครับ คูณกับ RN 3ซึ่ง I shunt มันก็เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ I ทั้งหมดนะครับ ก็คือ I 3นะครับ I 3นะครับ ลบด้วยอะไรครับ ลบด้วย IM ถูกไหมครับ เนี่ย I shunt ตัวนี้เนี่ย คูณกับ RN 3นะครับ คูณกับ RN 3คราวนี้เรามาดูด้านนี้นะครับ จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย RM บวก RSC ถ้าเราไปดูข้างบนเนี่ยตัวนี้เห็นไหม RM บวก RSC มันก็คือ RS ลบกับ RN 3เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะแทนด้วย R S ลบด้วย R N 3เราจะขจัดตัวแปรนะครับ อันนี้ก็เป็น IM เหมือนเดิม อันนี้ก็เท่ากับ I 3ลบ IM นะครับ Rn 3ถูกไหมครับ คูณเข้าไปก็จะได้ IM RS ลบ IM Rn 3ถูกไหมครับ เท่ากับอันนี้คูณเข้ามาก็เป็น I 3 Rn 3อันนี้คูณเข้าไปก็ลบ IM Rn 3คราวนี้สองข้างดูสิครับมีอะไรที่เหมือนกัน ที่มันเหมือนกันคืออะไร คือ IM ถูกไหม Rn 3เนี่ยนะ อันนี้จากเครื่องหมายบวกย้ายมาเครื่องหมายลบย้ายมาด้านนี้เป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นมันจะหมดไปเลยถูกไหมครับสองตัวนี้หายไปเลย เพราะฉะนั้นสมการเราก็จะเหลืออะไรครับ สมการเราก็จะเหลือ IM RS เท่ากับ I 3คูณด้วย Rn 3เพราะฉะนั้นเราจะได้สมการแล้วว่า Rn 3หายังไง Rn 3ก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ เท่ากับ IM RS ไหมครับ เราจะหาตัวนี้ อันนี้จะคูณย้ายมาด้านนี้เป็นหารด้วย I 3นะครับ มันก็จะได้สมการออกมาหา Rn 3นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะต้องหาตัวนี้ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีวิธีการนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับทำนองเดียวกันเราไปดูต่อนะครับ สมมุติว่าเราจะหาเปลี่ยนใหม่นะครับ เราจะเอาย่านนี้แหละครับ เราก็ต้องเขียนรูปใหม่ถูกไหมครับ เวลาพิสูจน์เนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้ถูกไหมครับ รูปมันจะเป็นแบบนี้ RM นะครับ RSC ถูกไหมครับ ถ้าย่านนี้ลูกบิดเลื่อนมาย่านนี้ เพราะฉะนั้นไอ้นี่มันจะไปอนุกรมกับตัวนี้ถูกไหมครับ ก็จะเป็นอะไรครับ เป็น RN R ชั้น 3 ถูกไหมครับ แล้วก็ลงมาข้างล่าง 2 ตัวนี้รวมกันเราตั้งชื่อเป็น RN 2 RN 2นะครับ ตั้งชื่อไว้เมื่อกี้เนี่ยเราก็จะได้ย่านตรงนี้ นี่เป็น I อะไรแล้วครับ I 2ถูกไหมครับครับโอเคนะครับคราวนี้เราไปดูต่อนะครับ เมื่อกี้เราได้รูปออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ พอดีมันเปลี่ยนหน้า นี่เราตั้งชื่อเป็น Rn 2ที่ขนานอยู่ อันนี้ R ชั้น 3 RSC RM นะครับเพื่อให้มันง่ายเราก็ยุบเลย ข้างบนยุบกันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเดียว ข้างล่างก็มีตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ถูกไหมครับ ตัวนี้คือ I อะไรครับ I 2ตัวนี้ R N 2ตัวนี้ 3 ตัวรวมกันเลยนะครับ Closed loop คือในนี้ถูกไหมครับ นี่คือ RS นะครับ เรามาดูตั้งสมการใหม่ RS เราได้ไงครับ RS เราก็เท่ากับอะไร ก็เท่ากับ RM ถูกไหมครับ บวกด้วย RSC บวกด้วย R ชั้น 3 ถูกไหมครับ แล้วก็บวกกับเนี่ยมัน closed loop นี่ก็บวกกับ RN 2 เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเริ่มหาพิสูจน์นะครับ นะพิสูจน์ หา RN 2ทำไงครับ เราบอกว่าแรงดันที่ตกคร่อมส่วนบน กับแรงดันที่ตกคร่อมส่วนล่างเท่ากันเราก็ตั้งส่วนบนก็คือ IM ถูกไหมครับ แรงดัน คูณกับ R ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ RSC บวก R ชั้น 3 นะครับ แรงดันส่วนบนนะครับ เท่ากับแรงดันส่วนล่างก็คือตรงนี้ กระแสที่ไหลตรงนี้คือ I ชั้นถูกไหมครับ ก็จะเป็น I ชั้น คูณกับ Rn 2นะครับ ซึ่ง I ชั้นตัวนี้มีค่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ I ถูกไหมครับ ลบด้วย Im เหมือนเดิมครับ Rn 2วันนี้มาดู 3 ตัวนี้จะแทนอะไรได้ เรามาดู 3 ตัวก็คือ Rm RSC R ชั้น 3 เห็นไหม3ตัวนี้ 3 ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ RS ลบด้วย Rn 2นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น Im R อะไรครับ 3 ตัวนี้ก็คือ RS ลบ RS บวกกับ RS ลบกับ Rn 2ถูกไหมครับ คูณเข้าไปก็เป็น Im RS ลบ อันนี้คูณเข้าไปอีกก็เป็น Im Rn 2ถูกไหมครับ เท่ากับอันนี้คูณเข้ามาก็เป็น I Rn 2นี่เป็น I 2นะครับ I 2 Rn 2ตัวนี้คูณเข้ามาก็เป็นลบ Im Rn 2คราวนี้เราดูซิว่าอะไรมันเหมือนกันสองข้างเนี่ย ตัวที่เหมือนกันคืออะไรครับ Im Rn 2เห็นไหมครับ เครื่องหมายตัวนี้ถ้าย้ายอันนี้จากลบมาเป็นบวกมันก็จะหมดไปถูกไหมครับ ค่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ Im RS มีค่าเท่ากับ I 2 Rn 2เพราะฉะนั้นเราจะหาตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Rn 2มีค่าเท่ากับ อะไรครับ Im RS ตัวนี้จะคูณย้ายมาด้านนี้เป็นหารด้วย I 2เราดูสมการนะครับ ไปเทียบกับสมการ เมื่อกี้นี่ Rn 1เนี่ยเรามี Rn 3เรามีค่าเท่ากับอะไร Im หารด้วย I 3คูณด้วย RS นะครับ เมื่อกี้ที่เราพิสูจน์มา ดูแค่ 2 อันนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันสมการมันคล้ายๆกันเลย เวลาเราไปพิสูจน์หา Rn1 ก็เช่นเดียวกันมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ Rn1 ก็จะมีค่าเท่ากับ Im หารด้วย I1 คูณด้วย RSC เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ สรุปเป็นสมการเนี่ย เราก็จะได้เป็น Rn จุดจุดจุดไว้ก่อนนะครับ มีค่าเท่ากับ Im คูณ RS หารด้วย I จุดจุดจุดถ้าเป็น Rn 3 I ตัวนี้ก็เป็น I 3เป็น Rn 2ตัวนี้ก็เป็น I 2 Rn 1ตัวนี้ก็เป็น I 1โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการนะครับ เอาละครับคราวนี้ลองดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าสมมุติว่าเรามีย่านวัดอยู่ทั้งหมด 4 ย่านวัด นะครับ ตัวอย่างที่3-8มีอยู่ 4 ย่านวัดนะครับ4ย่านนะครับ เป็น moving coil 1 ตัวนะครับ แล้วก็ มี RSC 1 ตัว RM มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 200 โอห์ม RSC มีค่าเท่ากับ 200 เช่นเดียวกัน นะครับ มีอยู่ 4 ย่านนะครับ ย่านที่1นะครับ ดึงออกมาเป็นย่านที่ 1 ย่านที่ 2 ดึงออกมา ย่านที่ 3 ดึงออกมา และย่านสุดท้ายย่านที่ 4 นะครับ นี่4ย่าน นี่ก็เป็นขั้วที่เราจะไปวัด ตัวนี้เป็นลูกบิดเลือกนะครับ เลือกย่าน นะครับ เลือกย่านเนี่ย อ้าว เขาบอกว่า ย่านที่ 1 ต้องการ 1 มิลลิแอมนะครับ ย่านที่ 2 ต้องการ 10 มิลลิแอมนะครับ อันที่ 3 100 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ 1 แอมนะครับ เราตั้งชื่อนี้เป็นย่านที่ 1 แล้วกัน R ชั้น 1 R ชั้น 2 R ชั้น 3 R ชั้น 4 ตัวนี้เราเป็น I 1 แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็น I ย่านที่ 2 ตัวนี้เป็น I ย่านที่ 3 นะครับ อันนี้เป็น I ย่านที่ 4โอเคไหมครับ 4 ย่าน คราวนี้เราสังเกตให้ดีเราจะเห็นว่าลองสังเกตดูเนี่ย ถ้าเป็นแอมมิเตอร์นะครับ ย่านวัดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นย่านวัดที่วัดได้ต่ำสุดนะครับ ย่านแรกจะเป็นย่านวัดที่วัดได้สูงสุด นะครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ คราวนี้ก็บอกให้คำนวณหา R แต่ละตัว อันดับแรกทำไงครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้อง กำหนด Rn ก่อนถูกไหมจุดนี้ครับ อันนี้เราเรียก Rn 1ถูกไหมครับ จุดนี้นะครับเราเรียก Rn 2มาถึงตรงนี้เราให้เป็น Rn 3 ทั้งหมดเลยรวมกันเป็น Rn 4นะครับ หมายถึง 4 ตัวนี้รวมกันเนี่ยเป็น Rn 4 3 ตัวนี้รวมกันเป็น Rn 3 2 ตัวนี้รวมกันเป็น Rn 2 และตัวนี้เท่ากันเท่ากับตัวนี้ ค่อยหา R ชั้นทีละตัว นี้เรามาดูสมการเมื่อกี้เนี่ยสมการที่เราเขียนไว้ตอนแรกเนี่ย เราบอกว่าเราจะใช้ดูนะครับ เราจะใช้ตัวนี้เลยได้ไหม นะครับโอ้ย เราจะใช้ตัวนี้เลยได้ไหมบอกว่าเอา RN4 เท่ากับ IM นะครับคูณ RS หารด้วย IC เลยนะครับเราทำแบบนี้ ได้ไหมเราจะใช้สมการนี้เลยได้ไหมIM รู้ไหมครับ IM นะครับโจทย์ก็บอกมา IM ตรงนี้นะครับโจทย์ก็ให้มาแล้ว IM เนี่ยเท่ากับ 0.2 มิลลิแอม เพราะฉะนั้น IM ตัวนี้รู้ I4 รู้ไหมครับ I4 รู้คราวนี้ RS ซึ่ง RS มันเท่ากับ closed loop ของวงจรถูกไหมครับ ยังไงเราก็ไม่รู้ถูกไหมเพราะเรายังไม่รู้ R พวกนี้เลย มันจะไปรู้ closed loop ในนี้ได้ไงเรารู้แค่3ตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันใช้สมการไม่ได้ นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราต้องทำแบบวงจรก่อนเพื่อหาไอ้ตัว RS ออกมาให้ได้ก่อน นะครับ ทำยังไงเราก็ต้องยุบนะครับตอนนี้เราใช้ย่านนี้นะครับเลือกย่านนี้อยู่ เรายุบรูปก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างบนรวมกันเป็นตัวเดียวเลยนะครับได้เป็นอันนี้เท่าไหร่200บวก200เป็น400โอห์ม อันนี้คือ RM บวกกับอะไรไปแล้ว RSC นะครับ แล้วก็มี RNC ถูกไหมครับเป็นอย่างนี้ RNC เนี่ยครับ4ตัวนี้รวมกันเราเรียก RNC นะครับโดยมีกระแสไหลเข้าไปตรงนี้ IM เนี่ย 0.2 มิลลิแอมกระแสของย่านนี้ย่านที่4เนี่ยก็เราต้องการ1มิลลิแอมถูกไหมครับ อ้าวคราวนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ยจะหายังไงเราก็ต้องหาออกมาให้ได้ก่อนว่าเจ้า RNC เป็นเท่าไหร่เราถึงจะหา closed loop ในนี้ได้ถูกไหมครับ ทำยังไงครับเราบอกแรงดันตรงนี้กับแรงดันตรงนี้เป็นไงเท่ากันถูกไหมครับแรงดัน IM ด้านบนคูณกับ RM บวกกับ RSC มีค่าเท่ากับแรงดันส่วนล่างตรงนี้ก็คือกระแสตรงนี้ตั้งก่อนนะครับเป็น I ลบด้วย IM ถูกไหมครับเอา I4 ตัวนี้ลบ IM มันก็ได้เป็นกระแสตัวนี้นะครับก็เป็น I4 ลบ IM คูณกับ R ตัวนี้ถูกไหมครับ RNC เนี่ยนะครับเราจะหาตัวนี้เราก็ย้ายสมการ RNC ก็จะมีค่าเท่ากับ IM RM บวก RSC ถูกไหมครับ อ่ะคราวนี้ดูต่อ แล้วก็ตัวนี้ย้ายจากคูณอยู่กับตัวนี้ทั้งหมดมันคูณแบบนี้ย้ายมาด้านนี้เป็นหารก็หารด้วย I4 ลบด้วย IM เราก็แทนค่า IM เท่าไหร่ครับ IM 0.2 มิลลิแอมคูณกับ200 400 โอห์มถูกไหมครับ2ตัวรวมกันเป็น400 โอห์มหารด้วย อันนี้เท่าไหร่1มิลลิแอมนะครับ1มิลลิแอมลบ เท่าไหร่ 0.2 มิลลิแอม อันนี้ก็เหลือเป็นนะ เหลือ 0.8 ถูกไหมอันนี้ 0.2 คูณกัน คูณกันแล้วนะครับ ก็จะได้ RN4 มา 100 โอห์ม เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า 4 ตัวนี้รวมกันต้องได้ 100 โอห์ม โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี่ closed loop คือตรงนี้ถูกไหมครับ RS เนี่ย closed loop ของมันเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ RS ของมันออกมา RS มีค่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ RM บวก RSC บวกด้วย RNC ถูกไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 200 บวก 200 บวก 100 ก็เท่ากับ 500 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน closed loop อันนี้ 500 โอห์ม อ้าว เพราะฉะนั้นเราได้ RN4 แล้วนะครับ ได้ตัวนี้มาแล้ว ต่อไปลองหา RN3 พอเราได้ closed loop มาแล้วก็ใช้สมการได้แล้ว เพราะฉะนั้น RN3 ก็แทนค่าสูตรเลยก็เป็น IM ถูกไหมครับ หารด้วย I อะไรครับ I3 I3 ก็เป็น I3 นะครับ I3 ตัวนี้ คูณกับ RS เป็นเท่าไหร่ครับ IM 0.2 มิลลิแอมนะครับ หารด้วย I3 I3 เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย 10 มิลลิแอมคูณกับ 500 โอห์มนะครับ ก็จะได้ออกมาแล้วครับคราวนี้ RN 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 10 โอห์มนะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ RN 2 เท่ากับ IM ส่วนด้วย I 2 คูณด้วย RS เหมือนเดิมอีก IM เท่าไหร่ครับ 0.2 มิลลิแอม I 2 คือตัวนี้ถูกไหมครับ 100 มิลลิแอมคูณด้วย 500 โอห์มเหมือนเดิม ก็จะได้ออกมาเป็น 1 โอห์มถูกไหมครับ RN 2 นะครับ เพราะฉะนั้นได้ N 3 N 2 N 4 N 2 N 2 N 3 อันนี้ RN 1ล่ะครับ RN 1 RN 1 ก็เป็น IM ส่วนด้วย I 1 ใช่ไหมครับ คูณด้วย RS เหมือนเดิม ก็แทนค่าอีกนะครับ 0.2 มิลลิแอมหารด้วยอะไรครับ หารด้วยย่านเมื่อกี้เท่าไหร่นะครับ 1 แอมถูกไหมครับ คูณด้วย 500 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นย่านนี้ก็จะได้ 0.1 โอห์มนะครับ เห็นไหมโอเคไหมครับ ซึ่งมันยังตอบไม่ได้นะครับ อันนี้มันแค่ RN เขาต้องการหา R อะไรครับ ต้องหาการหาแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวต้องใส่เข้าไปเท่าไหร่เราก็มาเริ่มหานะครับ หาแต่ละตัวว่าจะใส่เข้าไปเท่าไหร่นะครับอ้าว RN R ชั้น 1 เห็นไหมถ้าเราดูเนี่ย R ชั้น 1 มันเท่ากับตัวนี้พอดีถูกไหมก็จะมีค่าเท่ากับ RN 1 ก็คือเท่าไหร่ครับ 0.1 โอห์มเลย ก็ตอบอันแรก ต่อไป R ชั้น 2 นะครับ ก็จะเท่ากับชั้น 2 คือตรงนี้ถูกไหมครับ ถ้าจะหาตัวนี้ถ้าเรารู้ RN 3 RN 2 ไปหักออกจาก RN 1 นะครับ มันก็จะเหลือส่วนนี้ถูกไหมครับ ทั้งหมดนี่ N 2 หัก N 1 ก็จะเหลือตรงนี้ ก็จะได้เป็น RN 2ลบ RN 1 ถูกไหมครับ RN 2ลบ RN 1 ก็จะได้เท่าไหร่ n 2เมื่อกี้นี้ n 2เราก็เท่ากับ1นะครับ n 1แล้วเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ n 1 0จุดเท่าไหร่ n 1ก็คือ 0.1 เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ 0.9 โอห์มก็ตอบ R ชั้น 3 ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นอะไรครับ R ชั้น 3 คือตรงนี้ นะครับ ก็ต้องเอา Rn 3หักออกจาก Rn 2ถึงจะเหลือเป็นตัวนี้ ก็เป็น Rn 3ลบ Rn 2ถูกไหมครับ ก็จะได้เป็น n 3เมื่อกี้เท่าไหร่นะ n 3 10 โอห์ม ลบ n 2 1 โอห์มก็เท่ากับ 9 โอห์มก็ตอบ สุดท้าย R ชั้น 4 ก็เท่ากับอะไรครับนี่ R ชั้น 4 ตัวนี้ ก็เท่ากับ Rn 4หักออกจาก Rn 3ถูกไหมครับก็จะเหลือเป็นตัวนี้ Rn 4ลบ Rn 3 N 4เมื่อกี้เท่าไหร่ครับ100ลบ3ลบ30 โอห์มถูกไหมครับ ก็เท่ากับ 90 โอห์มนะพอเอาพวกนี้มาบวกกันเนี่ยมันเป็น100พอดีเห็นไหมครับ ครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เรื่องการขยายย่านวัดกระแสไฟฟ้านะ